สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงแล้ว6 โมงเย็น ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ เที่ยวสุดท้ายแล้ว วิ่งกันแต่เช้าจนค่ำเลยครับวันนี้ เอาถอยตรงห้องเด้อ เอาดีๆเอาดีๆเด้อ เอา มา โอ้ thank you thank you ได้แล้วครับน้าจวด เขามาฝากบังใหญ่ เอาเจ้าเอาถือไปเดิน
หีหนูหมูหีหนูมันบ่คือรถล็อกหรอก รถล็อกมันจังเกี่ยวแต่ว่าคนน่ะบ่เกี่ยวไว้เกี่ยว
ไปครับเดี๋ยวผม พาเดินไปดูบ่อ ขุดกันจนออกน้ำเลยครับ นี่ครับ น้ำออกเลย หน้าฝนต้องลงทุนทำทางครับ ไม่งั้นวิ่งไม่ได้หรอกครับ ตรงนั้นเป็นทางแต่งใหม่ตอนบ่ายนะครับ เมื่อเช้าแต่งฝั่งนี้ครับ รู้สึกว่าจะน่วมก็เลย ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ต้องวิ่งย่ำให้มันแน่นไว้ครับเพื่อให้มันออกน้ำ แล้วแมคโครก็จะเปิดทางน้ำออกไป วันนี้ผมได้15เที่ยวเองครับ เพราะว่ามาเริ่มวิ่งก็เกือบ9 โมงแล้วครับทุกคน ก็ ที่เทมันก็ไกลอยู่ครับ ไปกลับก็ 7-8 กิโลได้ครับ อยู่กับพี่โคครับวันนี้ PC 130เอาเสียตูดอีกแล้วรถแรง ไม่รอด ขออภัยในความไม่สะดวก รถแรงเท่านั้นครับถึงจะรอด เอา ปกติดันรอบเดียวก็คือไปได้เลยนะครับทุกคน แต่สงสัยจะค่ำนะครับ คันเร่งเริ่มจะแข็งแล้ว ทีมงานชูเจริญทรัพย์นะครับ จัดจ้านย่านอำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม นะครับ ผมก็พูดเผื่อไว้นะครับเผื่อเดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์อีกว่าอยู่ที่ไหน สำหรับวิ่งงานหน้าฝนนะครับไม่มีใครเก่งหรือเซียนหรอกครับ โอกาสจมมีได้กันทุกคนทุกคัน นะครับ ไม่มีใครเก่งเกินใคร ได้เวลาเลิกงานแล้วไปหัวหน้าไปจวด เหลือกัน3คันครับที่ยังไม่ออกไป เหลือตาลันแล้วก็ผมแล้วก็เสียศาสตร์ แล้วก็คนขับแมคโครครับ นี่ครับทางออกบ่อ เห็นไหมครับเป็นร่องเลยครับ ดูครับรอย กับ เฟืองท้ายขูด โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ